いっぱいありますけれども、日本の国自体をすごく大切に思ってくれてるような感じがするんで、ぜひ世界中の中で日本の立ち位置っていうのを、基本的に安倍さんの時と同じような感じでやってくれたらいいなと思うんですけれども、トランプさん自身がだいぶ変わってきてるんで、一応嫌なものはノーっていうふうにちゃんと言える首相、総理大臣であってほしいと思います。
経済の面とかなんかで、やっぱり日本の経済今ちょっと落ちてきてますので、まあその辺のことをしっかりとアメリカと協力しながらやっていく。
ซานาเอะ ทาคาอิจิลุกขึ้นยืนและโค้งคำนับในที่ประชุมสภาหลังจากคว้าเสียงสนับสนุน 237 เสียงจากทั้งหมด 465 เสียง ชนะโยชิโกะโนดะคู่แข่งจากพรรคฝ่ายค้านหลักที่ได้ 149 เสียงครับ เธอขึ้นรับตำแหน่งต่อจากชิเงรุ อิชิบะ ถือเป็นการสิ้นสุดภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่ยืดเยื้อมานานกว่า 3 เดือน หลังจากพรรค LDP พ่ายแพ้การเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม ทาคาอิจิเป็นนักการเมืองสายขวาจัดที่มีจุดยืนชัดในทุกประเด็นนะครับสำหรับประเด็นทางสังคม เธอยึดมั่นในแนวคิดอนุรักษ์นิยมอย่างเข้มข้น เช่น การไม่สนับสนุนการให้ผู้หญิงใช้นามสกุลเดิมหลังจากแต่งงานไปแล้วเนื่องจากนโยบายดังกล่าวเป็นการบั่นทอนคุณค่าของครอบครัวแบบดั้งเดิม
全員参加で頑張んなきゃ立て直せませんよ。
ขณะที่ประเด็นทางเศรษฐกิจก็มีทิศทางสอดคล้องกับอาเบโนมิกส์ซึ่งเป็นนโยบายของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะผู้ล่วงลับที่เน้นการใช้จ่ายภาครัฐ
だって今人数少ないですし、もう全員に働いていただきます。馬車馬のように働いていただきます。
และมาตรการลดภาษีเพื่อลดค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องเผชิญภาระหนี้สาธารณะเป็นจำนวนมหาศาล ทาคาอิจิยังมีจุดยืนที่ชัดเจนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสันติภาพหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 รับรองสถานะของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ
日米の交渉でございますが、二国間でちゃんと合意をしたこれに関しては守ってまいります。しっかりと。
นอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้เพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเพื่อคานอำนาจอิทธิพลของจีน
これは関税でございます。投資もお互いに、祖国のために
สนับสนุนการตรวจคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวดมากขึ้น
命を落とした方に敬意を払い合える、そういった国際環境を作るためにも、
การก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของทาคาอิจิถูกจับตามอง
私は一生懸命努力をしてまいりたいと思っております。
อย่างใกล้ชิดจากประเทศเพื่อนบ้านครับ
何としても
หลังจากรายงานของสื่อท้องถิ่นญี่ปุ่นระบุว่าเธอมักจะเดินทางไปสักการะศาลเจ้ายาสุคุนิเป็นประจำ
物価高対策、ここに近い。
ศาลเจ้าชินโตแห่งนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงใหญ่ในสังคมญี่ปุ่น ขณะที่จีนและเกาหลีใต้ก็มองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการรุกรานและอาชญากรรมสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนื่องจากศาลเจ้าถูกสร้างขึ้นเพื่อสักการะเหล่าทหารญี่ปุ่นฝ่ายอักษะด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP ได้ลงนามในข้อตกลงจัดตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคอิชินทำให้ทั้งสองพรรคมีที่นั่งรวม 231 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร เพียงพอที่จะผลักดันให้ทาคาอิจิขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แม้จะยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ตามครับแต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือข้อตกลงรัฐบาลผสมทำให้พรรค LDP ได้พันธมิตรที่มีแนวนโยบายใกล้เคียงกันมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับพรรคพันธมิตรเดิมอย่างพรรคโคเมโตซึ่งมีจุดยืนสายกลาง เอกสารแนบของข้อตกลงระบุว่าทั้งสองพรรคการเมืองเห็นพ้องกันในหลายประเด็น ตั้งแต่เศรษฐกิจความมั่นคงพลังงานไปจนถึงการปฏิรูประบบสวัสดิการสังคม และแผนลดจำนวนสมาชิกสภา ซึ่งจะเข้าสู่การพิจารณาในสมัยประชุมใหม่วันนี้ ข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นเพียง 10 วันหลังพรรคโคเมโตยุติความร่วมมือทางการเมืองอันยาวนานกว่า 26 ปี จนเกือบทำให้พรรค LDP เสียอำนาจเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษครับ แต่การตัดสินใจของพรรคอิชินที่เลือกจับมือกับพรรค LDP กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เปิดทางให้ทาคาอิจิก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่นได้สำเร็จ